โอ้ โอ้ย แรงจัด ครับ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะพาพี่น้องมาชมรถขุดซานี่นะครับ sy สองหนึ่งห้า ซี นะพี่น้อง นี่นะครับ ขับโดยเสียมอสนะครับนี่ เท่าแก่ขับเองเลยครับนี่ นี่ก็จะเป็นรถดั้มหัวยาวนะครับพี่น้อง เป็น รถขุดอีกหนึ่งค่ายนะครับที่มีความไว สุดยอดนะครับ กำลัง เปิดทางลงบ่อใหม่เลยนะครับนี่ กำลังทำทาง มีแต่ดินโคลนนะ โอ้ โอ้ เจ้าหัวยาวก็ไปไม่รอดนะครับที่เจ้าหัวยาวยางเก้าก็ไปไม่รอดนะครับต้องเสียดากแล้วครับนี่ ดันดากครับ แอดโรแรงครับ เจ้าร้อยสิบห้าโปนะครับนี่แรงนะครับคันนี้ มารอชม เขาขึ้นโบนะครับ
ឲ្យមានកម្លាំងភូមិតែចាំមកឲ្យមានឡើងជើទៅយ៉ាងណា ហើយនោះខ្លះហើយ មួយនេះក៏មក
โอ้แรงสุดยอดครับ ทางขึ้นหักศอกเลยนะครับ ดูครับคันนี้คันแรงครับ นี่มีแคปด้วยครับ มารอชมนะครับ ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะ พักเที่ยงกินข้าวแล้วนะครับ <laughs> จะดูครับ จะขึ้นได้หรือเปล่านะ เจอโคลนนะครับ ไปแล้วละเป้ เอแรงครับคันนี้ <laughs> ดู ที่โคลนตกเต็มเลยนะครับ ขึ้นโค้งหักศอกเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ